ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่หาธุรกิจใหม่หรือ รายได้ใหม่ๆ จากการขายใหม่ๆวันนี้โตโยต้าของเรามีรถน้องใหม่มาเปิดตัวในราคาย่อมเยาจะเป็นรุ่นไหนนั้นเรามาตามชมกันเลยครับ ในวันนี้เรามีรถตัวใหม่น้องใหม่ โตโยต้า Hilux Champ นะครับจะมีรุ่นไหนแบบไหนยังไงบ้างตอบโจทย์ธุรกิจยังไงกับคุณคุณที่ต้องการทำธุรกิจหลายๆแบบในหลายๆด้านเรามาชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกับเจ้าตัว Hilux Champ ตัวนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะมีการดัดแปลงก็คือการนำเครนนะครับเข้ามาติดตั้งนะครับตอบโจทย์ธุรกิจที่ต้องการในเรื่องของการยกของนะครับบางคนเนี่ยไม่ต้องการที่จะไปติดลิฟต์เพิ่มไม่ต้องการไปในเรื่องของบางทีอาจจะ เข้าถึงพื้นที่การธุรกิจยากหรือพื้นที่ที่จะไปส่งของยากเนี่ยก็แก้ปัญหาด้วยการติดลิฟต์เข้าไปนั่นเองซึ่งลิฟต์ตัวนี้เนี่ยจะรับน้ำหนักได้มากเลยทีเดียวนะครับแล้วง่ายสะดวกนะครับจะเห็นได้ว่า Hilux Champ ตัวนี้ซึ่งคันนี้เนี่ย Hilux Champ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ สองจุดเจ็ด ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าเนี่ยสูงมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนภายในนะครับของเจ้า Hilux Champ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งภายในของเจ้า Hilux Champ ตัวนี้นะครับอย่างคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับซึ่ง Hilux Champ ของเราเนี่ยตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าบางคนอาจจะมองว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติฉันไปทำธุรกิจเช่น food truck นะครับไปทำธุรกิจพวกร้านอาหารไปทำธุรกิจในเรื่องของร้านตัดผมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยคุณผู้หญิงอาจจะมองว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นรถเกียร์ manual ขับไม่เป็นไม่ต้องกลัวครับ Hilux Champ ของเราตอบโจทย์ให้นะครับซึ่งมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะครับจะเป็นยังไงไปดูภายในเลย อีกหนึ่งธุรกิจเพื่อตอบโจทย์การขนส่งโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง เวชภัณฑ์นะครับหรืออาหารต่างๆนะครับกับตัวนี้เลยเจ้า Eco Box นะครับซึ่ง Eco Box ตัวนี้เนี่ยจะทำเป็นตู้แห้งธรรมดาก็ได้ขนส่งในเรื่องของ การรักษาสินค้าอะไรต่างๆที่ไม่ต้องการโดนน้ำหรือโดนอากาศนะครับหรือจะดัดแปลงเป็นตู้เย็นก็ได้นะครับเพื่อเป็นการขนส่งเช่นอาหารเวชภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยหรือต้องการเก็บในเรื่องของสินค้าที่ต้องการเก็บอุณหภูมินะครับรักษาอุณหภูมิเนี่ย เจ้า Hilux Champ ก็ดัดแปลงได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับซึ่งในเครื่องดีเซลเนี่ยก็จะมี อยู่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับมีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับหรือเกียร์ manual นะครับห้า สปีดนั่นเองซึ่งให้พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียวเราจะเห็นว่าการตกแต่งของรถคันนี้นะครับในตัวของการทำตู้แห้งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชายล่างตัวกาบล่างอะไรต่างๆถูกดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นผนังแบบสแตนเลส ผนังแซนด์วิชนะครับซึ่ง ให้ ในเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็ในเรื่องของความทนทานนะครับ ในเรื่องของในเรื่องของการกันน้ำอะไรต่างๆไม่ต้องกลัว ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ และภายในของตัวนี้นะครับยังรองรับในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกไม่จะเป็นกระจกนะครับปรับไฟฟ้านะครับเกียร์อัตโนมัติอย่างที่บอกไว้นะครับเรียกว่าตอบโจทย์นะครับการใช้งานคุณผู้หญิงขับได้นะครับซื้อไปทำธุรกิจนะครับบางทีเจ้าของธุรกิจอยากทำเองนะครับไม่ว่าจะเป็นซึ่งตู้ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็น food truck ก็ได้อย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะมีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆเป็น ในเรื่องของเวลาออกบูธนะครับหรือในเรื่องของการทำเป็นรถมอเตอร์โฮมก็ได้นะครับเรียกว่าพละกำลังของเครื่องดีเซลของเราเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วของ ในเรื่องของเครื่อง สองพันสี่ ของ โตโยต้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลย และเรามาพบกับอีกหนึ่งรถหนึ่งคันนะครับที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการขนส่งวัสดุก่อสร้างหรือในเรื่องของที่เป็นธุรกิจที่ต้องการพื้นที่เยอะๆนะครับทำไมถึงต้องการพื้นที่เยอะๆเพราะเนื่องจากว่าตัว Hilux Champ ตัวนี้ตอบโจทย์ด้วยการที่เป็นกระบะแบบสามด้านนะครับซึ่งดีกว่ากระบะธรรมดายังไงนะครับตัวนี้มันจะดีกว่าก็คือมันจะไม่มีซุ้มล้อนะครับพอไม่มีซุ้มล้อเนี่ยมันจะทำให้การบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ย ดีขึ้นนะครับขนส่งได้เยอะขึ้นอย่างคันนี้เนี่ยมีการบรรทุกในเรื่องของปูนนะครับมีบรรทุกในเรื่องของวัสดุก่อสร้างอิฐมวลเบาอะไรต่างๆก็จะเห็นว่ามันจะไม่มีซุ้มให้ติดก็เรียกว่าขนได้จุใจมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่างคันนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นการเปิดสามด้านซึ่งเปิดง่ายๆเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยปิดนะครับมีการแล้วก็นำตัวล็อกมาล็อกนะครับหรือถ้าจะขนของคิดว่า อยากขนจากด้านข้างนะครับเราไม่ต้องยกให้สูงเพื่อพ้นขอบกระบะเราก็แค่เพียงแค่เปิด นะครับ แค่นี้นะครับ เปิดได้แล้วง่ายๆเลยสะดวกสบายก็ทำการขนของหรือในเรื่องของบางทีบริษัทหรือห้างร้านบางร้านเช่นในเรื่องของร้านโรงงานเหล็กนะครับหรือร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยบางทีเนี่ยไอตัวการขนขึ้นขนลงอาจจะลำบากโฟล์คลิฟต์อาจจะไม่ตอบโจทย์ตัวกระบะสามด้านในคัน Hilux Champ ตัวนี้ ตอบโจทย์แน่นอนกับกระบะสามด้านนะครับ และคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว สองจุดสี่ ดีเซลนะครับเกียร์ออโต้ รุ่น Short Wheelbase นะครับซึ่งตัวนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Attractive Package นะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ตัวกระจังหน้าที่สัญลักษณ์โตโยต้าเป็นแบบ โครเมียมนะครับแล้วก็มีชุดแต่งต่างๆมีในเรื่องของตัวชายกาบล่างของตัวกระบะนะครับก็เรียกว่าจะทำให้รถดูสปอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือดูดี เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนภายในนะครับก็จะมีการตกแต่งในเรื่องของ ตัวสีส้มนะครับก็จะมีให้เห็นว่าภายในต่างๆนะครับก็จะมีการตกแต่งเป็นกิมมิคไว้นะครับเป็นสีส้มอะไรต่างๆดูขนาดผมเป็นคนตัวสูงนิดนึงนะครับบางคนบอกว่าให้แค่ไปหรือเปล่าเนี่ยก็นั่งนั่งได้ในระดับหนึ่งนะครับตัวเบาะ ต่างๆก็สามารถปรับเอนได้ในระดับหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือตัว สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับ Short Wheelbase นะครับ Attractive Package นั่นเอง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเจ้า New HILUX CHAMP นะครับซึ่งเจ้า New HILUX CHAMP เนี่ยจะทำการเปิดตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งเจ้า HILUX CHAMP นะครับก็จะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจนไปถึงนะครับตัวท็อปเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งเจ้า HILUX CHAMP ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามธุรกิจ ปรับเปลี่ยนได้ตามกลุ่มเป้าหมายที่ลูกค้าต้องการนะครับอย่างอาทิเช่น เปิดสามด้านนะครับ Cargo Box Eco Box นะครับหรือ Food Truck หรือแม้กระทั่งตอบโจทย์หลายๆธุรกิจที่ต้องการไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี Startup หรือธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ๆนั่นเองนะครับหากท่านใดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อผมได้ตามที่อยู่ด้านล่างหรือลิงก์ติดต่อตามเพจที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับก็จบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตอบโจทย์การใช้งานแบบไหนแล้วมาพบกันครับขอบคุณครับ